ก็สวัสดีทุกคนที่ติดตาม TikTok ของโค้ชแบงค์นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตกินน้ำก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนท่า dumbbell curl นะครับ เป็นท่าที่นักเพาะกายพากันเล่นนะครับ แล้วก็จะได้กล้ามเนื้อไบเซปที่เป็นลูกๆแบบนี้นะครับ มัดเนี้ยก็จะโดนกล้ามเนื้อไบเซปกระตุ้นได้ดีนะครับ เพราะว่ามันลงได้สุดขึ้นได้สุดนะครับผม เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยบางบางคนมาแบบว่ายักยักไหล่ขึ้นแบบเนี้ย มันจะไม่กล้ามเนื้อไบเซปมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ มันจะไปตึงที่ไหล่ไหล่ด้านหน้านะครับผมอ่าวิธีเล่นที่ถูกต้องคือจะต้องโน้มโน้มแขนลงมาแบบนี้นะครับอ่าโอเค แล้วก็ล็อกลำตัวให้ดีนะครับ ล็อกสะโพกให้ดี จังหวะเตรียมหายใจเข้า จังหวะงัดหายใจออก พยายามเกร็งพยายามต้านไว้ โค้ชเล่นห้าเซตนะครับ น้ำหนักสิบโลนะครับ ไม่นับจำนวนครั้งครับผม โอเค จะสังเกตดูโค้ชเล่นเนี่ยจะไม่มีการกระชากนะครับผม อ่า โอเคนะครับผม สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับผม ใช้แรงของนิ้วก้อยเนี่ย เกี่ยวขึ้นนะครับผม จะโดนไบเซปมากๆนะครับผมโอเคนะครับผม มีเคล็ดลับดีๆผมก็จะมาบอกนะครับผม เห็นไหม เห็นปะ มันก็จะเป็นลูกๆขึ้นเลยทุกคน เห็นปะ เพราะมันขึ้นได้สุด มันลงได้สุดนะครับเน้นย้ำนะครับผม เล่นจนหมดแรงนะครับผม โอเคนะครับ นี่มันก็จะได้กล้ามเนื้อไบเซปแบบนี้เลยนะครับผม